อ่ะพี่เอค่ะกับทริป HongKong ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่เราต้องบอกว่าเป็นสามี
โอ้โหเป็นไงบ้างฮะ
สามีพี่อ้ำ
พี่อ้ำ
พี่อ้ำคือแบบนี้ค่ะ
<chuckles>
พี่เอเคยไป HongKong ถ้าน้องๆจำได้แล้วพี่เอติดตม
เออ
แล้วพี่เอก็กลัวมากครั้งนี้พี่เอจะติดไหมไอ้เดี๋ยวแล้วก็ครั้งที่แล้วพี่อ้ำไปรอก่อน
ค่ะ
พี่เอก็ติดตมไม่เป็นไร แต่ครั้งนี้ถ้าพี่เอติดพี่อ้ำบอกว่าเธอโดนเพราะว่าพี่อ้ำต้องเสียเวลาใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
พี่อ้ำก็เลยแบบช่วยใช่พี่อ้ำบอกว่าเดี๋ยวฉันต้องเสียเวลาเพราะเธอแน่
พี่อ้ำขู่แล้วเหรอ
อ่าฮะ
เลย แต่พี่อ้ำแกก็ไม่ว่าแกก็เข้าใจแกก็บอกว่าถ้าเสียเวลาเดี๋ยวไปรออยู่ข้างนอกนะ
อืม
แต่เดี๋ยวจะช่วยก่อน <laughs> ช่วยยังไง
เอ อ
ช่วยบอกว่าเป็นภรรยาพี่เอ
ค่ะ
อันนี้คือเตรียมมาก่อน
คือแซวกันเล่นเนี่ยเดี๋ยวค่ะแล้วพี่เอก็พี่อ้ำก็ให้พี่เอลบทุกอย่างออกหมดเลย
เออ
ลบหน้าแล้วก็
เออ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 
เซ็ตผมอะไรให้เอาออกหมดเลย แล้วก็ไปเอาเสื้อคุณหมอช้างอะค่ะ <laughs> มาใส่แบบดูเป็นแมนๆหน่อยเดี๋ยวค่ะเพราะพี่เอใส่ไปสีชมพูใช่ไหมคะ
อ๋อ เออ
ต้องบอกเจ้าหน้าที่ด้วยไหมพี่เอว่าพี่พี่มากับเมียอย่างเงี้ย
แล้วจังหวะ
<laughs> ก็พูดให้เขาได้ยินเนี่ยเดี๋ยว
เออ
ค่ะค่ะพูดให้เขาได้ยิน
แล้วจังหวะเดินไป
พี่เอชอบหันไปมองทางโน้นแล้วกล้องอยู่ทางนี้
จังหวะ
โอเค
เออ
จังหวะเดินไปหาตมนี้เราต้องเดินยังไงให้มันดู
ค่ะ
แมนแมนพี่อ้ำบอ
แมนนะ
มันไม่
กว่าเดี๋ยวพี่อ้ำก็ซ้อมบอกให้พี่เอซ้อมเดินให้แมนแมนหน่อยเดี๋ยวค่ะพี่เอก็ซ้อมเดินพอหรือยังเท่พอหรือยังเดี๋ยว
อ่า อ่า
เออ
พี่อ้ำบอกว่าเอาใหม่เอาใหม่แค่นี้ยังไม่พอ
เออเออ
ลบปากอีกลบปากลบคิ้วพี่เอก็อดไม่ได้ที่จะทาปากไอ้เดี๋ยวก็อะไรเดี๋ยวแกก็ลบด้วยตัวแกเองแกก็แล้วก็เข้าได้เลยแกบอกว่าเป็นไงล่ะเป็นเพราะฝีมืออ้ำเห็นไหม
เออ เออ เออ
เออ
เข้าได้โดยที่ไม่ต้องติดตมเดี๋ยว
เออแล้วต้องทำเสียงแบบเสียงเข้มหน่อยไหมคะตอนคุย
สวัสดีครับ My name ศุภชัยศรีวิจิตร
<laughs> เออพี่อ้ำเขาให้ความร่วมมืออย่างเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมพี่เอขา
ดีมากจนพี่เอเกรงใจอะค่ะเขินแทนเนี่ยเดี๋ยวเขินที่พี่อ้ำบอกว่า
อืม
<laughs> สามีสามีอะไรนะ ค่ะ
อืมด้วย
ประมาณนั้นค่ะ
ด้วยคลิปที่ออกมาแบบแฟนๆก็ชื่นชมมากโอ้โห
สนุกน่ารักไอ้ตลกไอ้เนี้ยค่ะน้องๆก็เลยชอบไอ้เนี้ยค่ะแล้วก็บางทีไปในใน HongKong พี่เอก็ยืดขาบ้างอะไรบ้างไอ้เนี้ยค่ะประมาณนั้น
พอพ้นตมไปนี่กลับสู่สภาพเดิมเลยไหมคะหรือว่าไปก่อนไปโรงแรมก่อนเลย
อ่าไปแปลงที่โรงแรมอะไร
โอ้พี่เออึดอัดมากค่ะเพราะว่าพี่เอไม่ได้แต่งอะไรเลยพี่เอรีบเข้าห้องเลยค่ะแล้วก็ออกบอกช่างหน้าช่างผมไปด้วยอะค่ะพาไปหมด
ค่ะ
เออ
เลยพาช่างหน้าช่างผมแล้วก็วิ่งขึ้นห้องเลยแล้วก็ไปแต่งแล้วก็ออกมาเลยแล้วก็บอกว่าอ้ำเป็นเอคนเดิมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอสวยแล้วอะไรเนี้ย
เนร เนรมิตภายในกี่ชั่วโมงครับพี่เอขา
ภายในสิบนาทีเลยค่ะ
สิบนาที
สิบ
ใช่
เลย
นาที
เพราะพี่เอทนไม่ได้กับที่เห็นสภาพหน้าตัวเองที่แบบ <laughs> เป็นแบบนั้นนะคะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเวลาไปประเทศอื่นโดนไหมคะ
ประเทศอื่นบางทีเอ่อไม่ค่อยโดนมากอะค่ะเพราะเกาหลีเราเข้าบ่อยแล้วอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็อเมริกาอะไรแบบเนี้ยค่ะ แอล จี บี ที เขาก็ปล่อยปล่อยเปิดกว้างอย่างเนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณนั้น
เห็นแล้ว แต่ว่าจะมีแค่ HongKong ที่แอบแอบหวั่น
มี HongKong นิดนึงประเทศเดียวค่ะอะไรแบบเนี้ยไม่เป็นไรค่ะก็เป็นการรักษาความปลอดภัยของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันพี่เข้าใจทุกอย่างอย่างเนี้ย
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทริปต่อไปถ้าสมมติพี่อ้ำไม่ได้ไปด้วยเราจะต้องเป็นสามีใครไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวต้องหาผู้หญิงไปด้วยสักคน <laughs> เป็นทริคให้ทุกคนปฏิบัติตามอย่างเนี้ยค่ะ
โอเคอ่ะเมื่อกี้พี่เอพูดถึงตำตำนานงานงานยืดงานเดินพอดีพี่อ้ำก็แซวว่าแบบเออมันจะสูงไปถึงไหนแล้วพี่เอตอบผู้จัดการยังไงดีคะ
ค่ะ บอกว่าสูงไปถึงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เนี่ยเดี๋ยว
เออ
คือยืดได้หมดแม็กเลยอะค่ะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนุกทางบ้านชอบไอ้เนี้ยค่ะ ทางบ้านก็แซวพี่เอก็ชอบที่เขาแซวไอ้เนี้ยค่ะ เวลาทำอะไรไปแล้วก็เหมือนกับคนดูแล้วแซวกลับอะ
อ่า
หรือว่าบ้างอะไรเนี้ยพี่เอก็น้อมรับนะคะพี่เอเอ็นดูพี่เอรับได้ทุกอย่างค่ะ
เวลาเขาไปเจอตัวจริงเขาแซวพี่เอว่าอะไร
ก็ขายาวแล้วนี่จะไปยืดอีกทำไม เดินตัวก็สูงแล้วก็บอกว่ายาวแล้วยาวอีกอะค่ะเดี๋ยวอยากยาวไปถึงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เดี๋ยว
อืม
ไม่ไม่ใฝ่ฝัน
ค่ะ
เออไปความเป็น
เหรอพี่เอ
ไม่ค่ะก็คือเราอยากเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะอะไรเนี้ยค่ะ แต่เราก็สูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อยู่อะค่ะ เจ็ดสิบแปดอะไรเนี้ยแต่เราอยากให้สูงถึง ร้อยเก้าสิบอะไรเนี้ยค่ะบางทีมันก็เลยยืดบ้างไม่พอใจอะไรเนี้ยแต่ไม่แน่นะคะ
อ๋อ
ยืดไปอันอันวันหลังอาจจะทำเป็นช็อตสั้นลงมาอย่างเนี้ยค่ะ จะได้เกิดความแตกต่างอะไรเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้ว
ค่ะ
อย่างเวลาที่เราลง
เวลาลงลงกับพี่อ้ำกับพี่อ้ำขอดูก่อนไหมว่าฉันขอดูก่อนอย่าฉันอย่าให้
ขออ่า
ตลอดเลยค่ะ
ฉันยืด
น้องอ้ำบอกว่าห้ามแต่งแอปนะ ถ้ามีอ้ำอยู่
อ่า
เพราะว่าหน้าอ้ำเล็กอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ถ้าแต่งไปอ่ะเดี๋ยวมันจะเล็กมากจนแบบน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องให้อ้ำตรวจก่อน
อืม
แล้วก็ต้องห้ามแต่งให้ติดอ้ำถ้าแต่งให้ติดตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสังเกตไหมคะเวลาพี่เอถ่ายรูปกับพี่อ้ำหน้าพี่เอจะโดดออกมาเลย
อ๋อ
แล้วก็ลอยอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่อ้ำบอกว่าห้ามแต่งพี่อ้ำให้แต่งแต่ที่ตัวเองคนเดียว แต่ตอนนี้ไม่ได้แต่งอะไรแล้วนะคะ สวยจริงแล้วกล้องซูมได้เลยค่ะ
เออ
เออเพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
เนี่ย สูงโอ้พอใช้อะไรคะพี่เอ
นี่ไงคะไฮยาเบล
เออ
<laughs> ไม่ค่ะ อันนี้อันนี้แบบว่าเราแซวกันเล่นเนี่ยนะคะนะคะ นี่สวยจริงแล้วปกติทุกคนบอกว่าโอ๊ยหน้าจริงก็สวยนี่ไม่เห็นต้องใช้แอปเลยเดี๋ยวแล้วทำไมยังใช้
อย่างเว
ก็มันติดแอปอะค่ะ สมัครไว้แล้ว ซื้อไว้แล้วจะใช้จะเอาไว้ในเครื่องทำไม
บอกไปแล้ว
สมัคร
รายปีอะ
พี่เอ
ซื้อ
คะ
พี่เอ
รายปี
รายปี
วี ไอพีไหม
รายปีเลยไหมคะ
รายปีอะคะ
คะ
พี่เอ
รายปีค่ะ โชคดีมากที่พี่เอซื้อตอนที่ใครยังไม่รู้จักพี่เอเลยได้รายปี
เออ
เพราะตอนนี้ได้ข่าวว่ารายเดือนก็แพงเท่ารายปีตอนต้นแล้วอะค่ะ
อ๋อก็เลยต้องใช้ให้คุ้มใช่ไหม
เออ
ใช้
คะ
ใช้ให้
คุ้มหน่อย
เป็น Gold Member เลยไหมหรือยังไงครับ
คุ้มค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ต่อห้าปีเลยค่ะ
อย่างเวลาพี่เอลงรูปหรือคอมเออหรือวิดีโอหรือคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยคอมเมนต์ที่พี่เอรอคอยนี่เป็นคอมเมนต์จากคุณอ้ำพัชราภาไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เออมีสองคนค่ะอ้ำพัชราภากับก้องการุณซอโสติกุล
ทำไมอะคะ
ค่ะทำไมคะ
<laughs> พี่ก้องแกก็ชอบกัดพี่เอเพราะว่าพี่เอเมื่อก่อนตอนเด็กๆอยู่บ้านพี่ก้องที่บอสตันอะค่ะ
อืม
ทุกคนก็จะรู้ว่าพี่เอสนิทกับพี่ก้องแกก็จะแซวอย่างเดียวอย่างเช่นพี่เอแต่งตัวแปลกๆแกบอกฮาโลวีนยังไม่ถึงเลยทำไมแต่งแล้วอะไรอย่างเนี้ยค่ะแต่พี่เอเป็นเพื่อนรักกันอะค่ะเหมือน
ค่ะ
อืม
นอนอยู่บ้านแกที่บอสตันตอนเด็กๆก็ก็เลยเล่นกันสนุกสนานกัน
เวลาเจอคอมเมนต์แซวแรงๆพี่เอโกรธไหมฮะกับ
ไม่โกรธเลยเพราะพี่เออ่ะเป็นโรคที่ชอบให้โดนเพื่อนแกล้งตั้งแต่เด็กแล้วแล้วพี่เอชอบเป็นมนุษย์ที่แบบว่าเป็นเหมือนกับ ให้คนรังแกแล้วก็ให้คนอื่นหัวเราะได้อะค่ะพี่เอยินดีเลยค่ะถ้าเป็นความสุขของคนอื่นเนี่ยพี่เอยิน
อืม เรียกว่าถ้าพี่ก้องกับพี่อ้ำมาคอมเมนต์เนี่ยก็คือทุกอย่าง complete แล้ว
complete แล้ว
ใช่ complete แล้วค่ะ complete แล้วตอนนี้พี่ก้องแกเพิ่งแต่งงานเลยไม่ได้ค่อยได้มาคอมเมนต์เนี่ยค่ะ
อืม
อ่า
พี่อ้ำก็นานๆกดไลค์ทีอย่างเนี้ย
อ่า
ค่ะค่ะ
โอเคอ่ะขออนุญาตถามถึงตอนที่ไปงานวันเกิดพี่ออสที่เชียงใหม่
นะคะ ค่ะค่ะ
ด้วยค่ะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศเพราะว่ามีคุณเบิร์ตไปด้วย
คือจริงๆก็ก็คิดถึงน้องโมนะเพราะว่าปกติสองปีแล้วที่น้องโมไม่อยู่ในวันเกิดพี่ออสเพราะปกติทุกปีน้องโมก็จะมาทุกปีแต่พี่ออสบอกว่าปีนี้น้องเบิร์ตมาด้วยแล้วเราก็จำได้ว่าวันเกิดน้องเบิร์ตกับวันเกิดพี่ออสใกล้ๆกันอย่างเนี้ย
ใกล้ๆกัน
เราก็เลยบอกพี่ออสว่าเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์น้องเบิร์ตด้วยแล้วกันอย่างเนี้ยค่ะก็เลยดีใจที่ได้เจอกันครบทุกคนเหมือนกับมีน้องโมอยู่ข้างๆอย่างเนี้ยค่ะมีพี่เบิร์ตมีพี่ออสมีพี่เซ้งมีพี่มะตูมมีรัศมีแขมีพี่โอและอีกหลายๆคนอย่างเนี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกความรู้สึกเดิมๆความรักความรักเดิมๆที่เรามีให้กับน้องอย่างเนี้ยยังอยู่ใกล้ๆตัวเราอย่างเนี้ย
ค่ะ
เหมือนพี่โอ
ค่ะพี่เอก็รู้สึกอบอุ่นมากแล้วก็
พี่เอยังช่วย support อะไรพี่เบิร์ดได้
จริงๆพี่เบิร์ดแกไม่เอาอะไรเลยค่ะแกไม่ยอมให้เราช่วย support เลยค่ะพี่เลยบอกไงว่าให้คิดว่าเราคืออีก safe zone หนึ่งถ้าพี่เบิร์ดมีปัญหาอะไรก็ก็มีอะไรบอกได้นะคะอะไรนะ
อย่างตัวพี่เบิร์ดเองเขาปฏิเสธกับพี่เอทุกครั้งเลยไหมครับเวลาเราจะหยิบยื่นอะไรให้เขา
แกไม่ได้ปฏิเสธค่ะคือแกไม่มาหาเลย <laughs> คือแบบว่านานๆจะได้เจอกันอย่างเนี้ยค่ะก็คือพี่เออ่ะปกติก็จะไม่ได้คุยกับพี่เบิร์ดโดยส่วนตัวก็คือมีพี่ออสเป็นคนคุยแล้วก็มีพี่แจ็ค
<laughs>
แล้วก็พี่เซ้งอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็ได้รู้เรื่องพี่เบิร์ดจากพี่ออสอย่างเนี้ยค่ะประมาณนั้นเนี่ยนะ
ๆแต่ก็ติดตามเรื่องราวพี่เขาอยู่ตลอด
ใช่เป็นห่วงอย่างเนี้ยค่ะเราก็ เราอยากให้พี่เบิร์ดรู้สึกว่าถึงพี่โมไม่อยู่แล้วก็ให้มันรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้มีพี่โมอยู่อย่างเนี้ยไม่ได้ห่างหายไปไหนยังอยู่กันใกล้ๆแบบนี้ตลอดไป
ตอนนี้เขาดีขึ้นเยอะไหมคะ
เออดูจากแววตาสีหน้าท่าทาง
แววตารอยยิ้มได้รอยได้ยิ้ม
ค่ะค่ะ
อืม
มากขึ้น
ค่ะพี่เอก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงถึงสิ่งที่รู้สึกเหมือนที่พวกน้องรู้สึกอะค่ะแต่ความรู้สึกข้างในลึกๆเราก็ไม่ทราบได้เพราะพี่เอไม่ได้คุยรายละเอียดมากอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่พี่เอแบบให้เป่าเค้กล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแกแบบหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ยิ้มค่ะยิ้มเหมือนพี่เอก็ลงคลิปเหมือนทางบ้านก็ได้ดูค่ะแกก็ยิ้มแกก็ดีใจอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็ดีใจที่แกแกมีความสุขอย่างเนี้ยค่ะเป็นความสุขเล็กๆที่เรามอบให้ได้อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
มีของขวัญอะไรให้ไหมคะพี่เบิร์ด
คือวันนั้นเป็นเป็นแบบเค้กอย่างเดียวค่ะพี่ออสเตรียมเค้กไว้อย่างเนี้ยค่ะก็เป็นชื่อพี่เบิร์ดอย่างเนี้ยค่ะแค่นี้เองเลยพี่เบิร์ดแกไม่ชอบความแบบอะไรแบบนี้อยู่แล้วน้องๆก็น่าจะทราบอย่างเนี้ยแกเป็นคนแบบว่าสมถะง่ายๆอะไรก็ได้อย่างเนี้ยค่ะนะ
ยินดีจะให้ความช่วยเหลือและเป็นยาใจให้ตลอดครับ
ตลอด
ตลอดนะคะ
อืมพี่เอขออนุญาตถามหน่อยช่วงนี้ผู้จัดการดูแลเราดีไหมครับพี่อ้ำ
เราก็ ผู้จัดการดุตลอดเลยค่ะดุมากเธอ
เออ
ทำอะไรผิดคะ
ดุ
อ่ะ
ทำก็แบบว่าแต่งตัวแปลกก็ว่า
อ่า
แล้วล่าสุดพี่เอก็ซื้อชุดพี่อ้ำใช่ไหมคะพี่อ้ำก็ขายเสื้อแล้วพี่เอคือซื้อมาซื้อมาเจ็ดหมื่นเนี่ยค่ะแล้วพี่เอก็ใส่สองครั้งแกก็โทรมาบ่นว่า
อืม
ทำไมเสื้อฉันเนี่ยที่เธอซื้อไปทำไมเธอใส่บ่อยจังเลยพี่เอก็บอกเอ๊ะห้างมีสิทธิ์จะโทรมาต่อว่าคนซื้อด้วยเหรอครับปกติฉันซื้อที่เซ็นทรัลฉันซื้อที่พารากอนเขาไม่เห็นโทรมาว่าเลยฉันใส่สองครั้ง
เออ
เพราะเสื้อพี่อ้ำแพงไงตัวหนึ่งตั้งแปดหมื่นขอให้พี่เอใส่สักสองครั้งไอ้เนี่ย
คือใส่เสื้อพี่อ้ำได้แล้ว
อ่า
ไม่ค่ะพี่เอใส่ชุดพี่อ้ำได้แล้วค่ะตอนนี้แล้วพี่เอก็ซื้อซื้อชุดต่อจากพี่อ้ำอะค่ะแล้วพี่เอใส่บ่อยแกก็เลยบ่นว่าทำไมใส่บ่อยเดี๋ยวไม่ได้ซื้อตัวใหม่ของแกแกอยากให้ซื้อตัวชุดใหม่ของแกได้แล้วอะค่ะแกบอก
อืม
อ๋อ
ถ้าใส่ตัวเดิมซ้ำกันเดี๋ยวไม่ได้ซื้อใหม่พี่บอกว่าพี่ซื้อตั้งแปดหมื่นอะมันแพงขอใส่สักสองรอบสาม
อ๋อ
เออ
รอบสี่รอบนะใส่กลับหน้าบ้างกลับหลังบ้างอะไรแบบนี้
พี่อ้ำ เราคือ เราคือลูกค้า
เราคือลูกค้า
คนสำคัญ
ลูกค้าขาประจำของพี่อ้ำเลย
ขาประจำเลย เจ้าของห้างโทรมาบอกว่าทำไมซื้อเสื้อจากห้างฉันไปใส่บ่อย
เออ
อ่า
พี่เอบอกว่าเดี๋ยวฉันต้องไปซื้อที่อื่นแล้วแหละถ้าซื้อห้างนี้ใส่บ่อยก็โดนดุอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือเอวอะไรเท่ากันแล้วเหรอ
เออคือบางตัวมันยืดนิดนึงก็ใส่ได้พี่อ้ำยังไงก็ตัวเล็กกว่าพี่เอเดี๋ยวค่ะอะไรประมาณนี้
เออ ปิดตำนานระเบิดชุดเลยใช่ไหมครับแม่
อ๋อตอนนี้มีระเบิดบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ต้องมีบ้างลูกระเบิดนะ
เออ เออเออแต่ก็ใกล้ปิดตำนานแล้วเนาะ
ใช่ใกล้ปิดตำนานแล้วเนี่ยค่ะเอวเล็กแล้วเห็นไหมเนี่ยค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะ
เออเออ เออเอาสิ
เห็นไหมเนี่ยค่ะเอวเล็กแล้วเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ต้องมี insert ตลอด
เอส
อ่ะ
เอ
เห็นเอวไหมคะนี่
อยู่นะคะ
อ
อ่ะเดี๋ยว insert ที่หลังเดี๋ยว
ค่ะเอว
insert ที่หลัง
เนี่ยค่ะเห็นไหมเอว
insert ทีหลัง
เออ
เอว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 เนี่ยค่ะ
แม่แล้วแล้ว
ตอนตอนนี้ตอนนี้
ตำนานในการสัมภาษณ์คือต้องเดินบอกไหมเห็นเอว
แล้วช่วงนี้ แล้วช่วงนี้แล้วช่วงนี้ผู้จัดการเราเขาเป็นยังไงบ้างครับความลงความรักของเขา
โอเค
ผู้จัดการไม่ได้ถามถึงเรื่องนั้นเลยเขาก็ไม่ยอมเล่าเลยค่ะเพราะว่า
เออ
เพราะว่า
กลัวใช่อะไรประมาณนั้นค่ะตอนนี้ไม่มีใครบอกอะไรแล้วก็เลยนอนหลับอย่างเดียวเลยค่ะกินข้าวตำส้มตำอยู่ที่บ้าน
อืม
ดูตามข่าว
ดูตามข่าวเหมือนน้องๆทางบ้านทุกคนเลยค่ะรู้พร้อมกัน
แล้วผู้จัดการเขามีห้ามความรักกับทางดาราดาราสาวของเราไหม
ดาราในสังกัดไหมคะเออ
ผู้จัดการบอกว่า <laughs> มีได้แต่ค่อยๆดูแลกันไป
เออ
เดี๋ยวค่ะ
มีไหมคะมีไหมคะ
เขินเลยเดี๋ยวค่อยบอก
เออแสดงว่ามี
<laughs> มีคนมาจีบบ้าง
แล้วต้องระวังไหมพี่เอเวลาใครเข้ามา
ก็ต้องปรึกษาผู้จัดการอย่างเงี้ย
เออ
ผู้จัดการเขามีประสบการณ์แต่เราไม่เคย
เขินเลย
เออเขินมาก
อย่างเงี้ย อยากคุยเรื่องนี้เลยน้องเป็นดาราน้องใหม่น้องไม่อยากคุยเรื่องความรักนะครับน้องๆนะครับ
คือเวลามีใครเข้ามาก็คือต้องส่งให้ผู้จัดการสแกนก่อนใช่ไหมพี่เอ
แกนก่อน
อาจจะส่งรูปไปให้เขาดูว่าหน้าตาแบบนี้ได้ไหมผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทางผู้จัดการเขาต้องสืบประวัติของคนที่เข้ามาจีบดาราสาว
เขาบอกว่าพี่เอถ้าใครชอบเธอเธอก็ชอบเขาไปเถอะเพราะว่าฉันว่า กลัวใครจะไม่ชอบเธออย่างเนี้ยถ้าใครชอบขึ้นมาก็ก็ก็แบบว่ารีบชูดเลยอย่างเนี้ย <laughs> ก็ดูแลกันไปค่ะผู้จัดการ
เข้ามาเยอะไหมคะเข้ามาเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างพี่เหงื่อแตกแล้วน้องพออย่าถามเรื่องนี้พี่เขินเขินค่ะเขิน
ถือว่าชุ่มชื่นหัวใจเป็น
มีให้เราได้แบบว่าให้เราบริหารเสน่ห์บ้างเพราะว่าเสน่ห์เราก็มีบ้างนะคะ <laughs> ค่ะประมาณนั้น
เรียกว่าเป็นแฟนได้ยังครับตอนนี้
เอ้ายัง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 ค่ะน้องเพิ่งเข้าวงการน้องยังมีแฟนไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บ
ยังยังยังดูดูดูกันอยู่ เออ
ผู้จัดการไม่ให้เบอร์
หนึ่ง <laughs> ไม่ค่ะน้องไม่เปิดเองเพราะน้องก็เป็นผู้จัดการมาก่อนน้องรู้ว่าต้องทำยังไง
เออ